ครับตอนนี้ก็เราได้เตรียม ที่หลับที่นอนนะครับขนของก็เหนื่อยสักพักตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ท่านผู้ชมเคยเห็น ตะเกียงรั้วไหมครับหรือ ภาษาบ้านๆแต่ก่อนเขาเรียกว่าตะเกียงโป๊ะ เนื่องจากว่า มันมีโป๊ะ กันลม ตัวนี้เป็นตัวที่เล็กจิ๋วสุดครับ ใช้น้ำมันก๊าซแต่น้ำมันก๊าซจะมีข้อเสียคือจะทำให้ฟันดำจมูกเราดำ ผมก็เลยซื้อน้ำมันโยตานะครับน้ำมันโยตาสำหรับตะเกียง ตะเกียงรั้วหรือตะเกียงโป๊ะ ดักสำหรับเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะ ไม่คุ้นเคยกับตะเกียงตัวนี้ครับเพราะว่าในยุคสมัยนี้ก็คือเป็น พวก ใช้ไฟฟ้าจะเป็นส่วนใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจะมา สอนวิธีการใช้ตะเกียงรั้วสมัยโบราณกันครับผม วิธีใช้เกียงรั้วตะเกียงรั้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหิ้วมัน เวลาเราจะใช้ให้กด มันก็จะยกขึ้น เราสามารถ จุดไฟ เข้าไปตรงนี้ได้ หรือถ้าเราอยาก จะถอดโป๊ะออกมาทำความสะอาดให้เราดึงขึ้น เอียงด้านข้างแบบนี้ครับผม แล้วก็ถอดโป๊ะมาทำความสะอาดกรณีที่เขม่าเยอะๆ แต่ทีนี้มาดูวิธี หมุนไฟครับ หมุนขึ้นเยอะก็จะ ไฟสว่างเยอะหมุนขึ้นน้อยก็สว่างน้อย ที่เติมน้ำมันก็เปิดฝาตัวนี้ ใช้กรวย แล้วก็ เทน้ำมันโยตาเข้าไป สองสี่ห้ารุ่นมั้งครับเนี่ย ผมใส่ไปประมาณสัก ขนาดนี้ครับตัวนี้ เรามาทดลองกัน ดึงขึ้น ดึงขึ้นออกด้านข้าง ใส่ตัวนี้เข้าไป นี่ครับ ดึงขึ้น เอาลง เอาขึ้นเอาลง กรณีที่บางทีเราใส่ผิด เราต้องเอาฝั่ง ฝั่งลีลีลงข้างล่างฝั่งที่บานๆหน่อยไว้ข้างบนครับไม่งั้นมันจะปิ้น นี่ครับ ผมจะถอดให้ดูครับมันจะมีอยู่ หน่อยหนึ่งที่มีความรี นี่ครับ ฝั่งนี้ฝั่งกว้าง ฝั่งนี้ฝั่งเล็กนิดเดียวครับดูไม่ออกนี่ ดูฟงมัน เวลาไส้หมด มันก็จะมีไส้ขนาดนี้ครับถ้าตะเกียงเล็ก ความกว้างของไส้ ก็จะเล็กครับแต่ถ้าตะเกียงใหญ่ ความหนามันก็จะหนาขึ้น เรามาจุดกันครับ ดึงขึ้นแบบนี้แล้วก็เอาไส้ นี่ครับ ปิดลง ปรับระดับ แค่นี้เองครับผม สมัยก่อน ผมก็ใช้แบบนี้แหละครับ สำหรับอ่านหนังสือทำการบ้าน สมัยอยู่ประถมตอนนั้น ที่บ้าน เกิดชัยภูมิของผมยังไม่มีไฟฟ้าใช้ครับผม ความคลาสสิกของตะเกียงรั้วครับ นี่ครับ เหมาะจริงๆครับผม